สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมารีวิวกรรไกรตัดผมนะครับ มาดูกันเลยครับข้างในครับ ที่จริงรุ่นนี้ผมใช้แล้วนะครับ ผมเอาลองใช้แล้ว ผมเลยเอามาใส่กล่อง รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ใส่ในซองกระเป๋า จริงๆผมเอาไปใช้แล้วนะครับ มันใช้ดีครับ ผมเลยเอามาบอกต่อนะครับ ย้ำไว้ก่อนนะครับ รุ่นนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครอยากอยากซื้ออยาก เห็นแล้วชอบอยากซื้อก็ทักมาที่ผมได้นะครับ ผมจะแนะนำเพจที่ซื้อนะครับ ก็จะมี ผ้าเช็ดกรรไกรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันบำรุงนะครับ ในซองนะครับ ใช้ดีครับ ผมลองใช้แล้วมันคมครับ รุ่นเก่าผมก็ใช้ดีนะครับ รุ่นหัวมังกรครับ แต่ผมหาซื้อไม่ได้ครับ ผมก็เลยได้ซื้อรุ่นนี้มาแทนครับ เลยซื้อลองมาใช้ดูครับ แต่หัวมังกรนั้นก็ใช้ดีครับ หัวมังกรราคาถูกกว่าด้วยครับ มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรรไกรฟันปลานะครับ จะสลักตัวนี้ว่าวอนนะครับ ดูครับ คมมากครับ ถ้าเราใช้กรรไกรที่คมๆเวลาเราตัดผมเราจะไม่เมื่อยมือนะครับ แล้วก็จะมีอารมณ์ในการตัดที่สบายเลยนะครับ ถ้ากรรไกรไม่คมเราเวลาเราตัดเจอผมหนาๆเราจะหงุดหงิดนะครับ แบบทำงานไม่ได้ดั่งใจแบบนี้นะครับ หงุดหงิดกับกับเครื่องมือนะครับ ไม่ใช่หงุดหงิดกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็อารมณ์เดียวกันนะครับ ตัดให้ลูกค้าเราก็อารมณ์ดีทุกครั้งนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับ สวยนะครับ สวยแล้วก็คมด้วยนะครับรุ่นนี้คมจริงครับ ผมใช้แล้วนะครับ ผมใช้อยู่ สองสามวันแล้วครับสามวันแล้ว ผมก็เลยที่ตอนแรกว่าจะไม่รีวิวนะครับ เพราะว่า ตัดแล้วรู้สึกว่าใช้ดีก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจ ราคานะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้สองตัวเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่ง ฟรีปลายทางไม่เก็บเพิ่มนะครับ ผมก็สั่งมาราคานี้นะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มานะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สอง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ เป็นเบอร์ผมเองครับ ผมจะแนะนำเพจที่ซื้อนะครับ ก็จะได้ราคาเดียวกันนี่แหละครับ ไม่ได้พิเศษนะครับ ราคาเดียวกัน มาดูครับ ตัวนี้ ตัวฟันปลาตัวนี้จะออกแบบเป็นรูปโค้งๆนะครับ จะไม่ตรงนะครับ เป็นฟันโค้งนะครับ เวลาฟันโค้งเวลาเราตัดแบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือน เหมือนฟันที่โค้งไปเฉือนเรานะครับ ไปเฉือนนะครับ ไม่ได้ตัดตรงๆลงไปนะครับ จะเป็นการเฉือนครับ จะทำให้คมมากครับ ตัวนี้ก็คมมากครับ ผมลองตัดหัวลูกค้าผมหนาๆช่อใหญ่ๆรู้แล้วครับพวกนี้ขาดกระจุยเลยครับ ไม่ได้ออกแรงเยอะด้วยครับ แค่แบบนี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวตอนตัดผมจะทำให้ดู ครับจะถ่ายคลิปในคลิปนี้เลยครับรอรอดูเลยนะครับหาหัวแบบก่อนครับ อันนี้อันนี้เป็นอันเก่าผมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับแต่มัน ทางร้านที่ผมเคยซื้อมันหมดนะครับ รุ่นนี้ถูกกว่าเลยครับส่วนลูกนี้ผมซื้อมาพันสองเก้าสิบเองครับ ต่างกันตั้งห้าร้อยนะครับ แต่คู่นี้ผมก็ใช้มาตัวนี้น่าจะสามปีแล้วครับ คมเริ่มจะหมดแล้วครับสามปียังไม่ได้รับคมเลยครับสามปียังไม่เคยรับคมเลยครับ แต่ก็จะเอาไปรับอยู่ครับ ผมมีอยู่สองคู่คู่หนึ่งให้ลูกชายใช้นะครับคู่หนึ่งส่งไปรับแล้วครับลองไปรับช่างดูครับว่าช่างจะทำมาได้ดีแค่ไหนครับ ถ้าทำไม่ดีก็คู่นี้ก็ไม่รับเลยครับใช้หมดคมแล้วก็เก็บเลยครับ เพราะว่ากรรไกรเวลาไปรับคมมันจะเสียนะครับผมเคยไปรับหลายครั้งนะครับเสียทุกครั้งเลยครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูการตัดเลยครับ
มาดูตอนตัดนะครับ พอดีนี่คือผมลูกค้านะครับผมจริงนะครับ มาดูความคมครับ จะทำเป็นช่อแบบหนาๆเลยนะครับ ช่อแบบนี้เลยนะครับ ถ้ากรรไกรไม่คมเวลาเราทำงานมันจะทำงาน ไม่สะดวกนะครับ เราต้องเลือกคมๆไว้ครับเวลาเราตัดจะได้ไม่เมื่อยมือแล้วก็ไม่เจ็บมือนะครับ มาดูตัวนี้ครับ ช่อหนาๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ คมกริบเลยครับ เห็นไหมครับคมมากครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ คมจริงๆครับ ปกติเราไม่ได้ทำช่อหนาแบบนี้นะครับตัดผมเราทำเป็นช่อบางๆแบบนี้นะครับ แต่ผมจะทำมาหนาให้ดูครับว่ากรรไกรมันคมขนาดนี้ดูครับพับเข้ามาอีกพับอีกครับ เห็นไหมครับ ถือว่าคมมากเลยนะครับ ตัวฟันปลาก็คมนะครับ นะครับ แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ แต่ถ้าช่อหนาๆก็ออกแรงนิดนึงนะครับแต่ถ้าช่อบางนี่สบายเลยครับ ถ้าใครหากรรไกรดีๆก็แนะนำนะครับรุ่นนี้ครับ ทักมาที่ผมได้นะครับผมจะบอกเพจไปให้ซื้อนะครับผมจะบอกเพจให้ซื้อนะครับ ของดีนะครับจึงบอกต่อนะครับ